สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับมา
อ่ะ
พบกันในวันที่ตลาดสดใสจนแสบตาเนี่ยนะ
<laughs> ออกแดงๆใช่ไหมครับตาแดง <laughs> ครับ
สวัสดีวันพุธดีไหมสีไม่เขียวเลย
<laughs> เงินบาทพุ่งนะครับตอนนี้
นะครับ โอ้โหนะตอนนี้ก็
สาม
ไปกันกระฉูดทะลุนิวไฮในรอบ10กว่าปีแล้วตอนนี้
ใช่ครับแบงค์ชาติซ้ำอีกรอบ
16 ปี38 บาทแล้วตอนนี้นะครับ
อืม แบงค์ชาติ
ก็อ่อนกันทั่วโลกทั้งยูโรก็เคยแพงกว่าดอลลาร์กลับกลายเป็นต่ำกว่าไปแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
หยวนก็อ่อนรุนแรงเยนก็อ่อนเยนต้องเข้าไปอุ้มตอนนี้
อืม
ส่วนประเทศไทยอย่าหาทำเชียวอย่าไปอุ้มอย่างนั้น
<laughs> ค่าเงินตอน
โดนทุบเละ
ค่าเงินตอนนี้แปลกๆเอาไว้เราพูดแยกกันสักคลิปหนึ่งไหมอาจารย์
นะ เดี๋ยวค่อยดูนะโอเคครับ
อ่า ครับ
อ่ะงั้นมาดูมาหุ้นวันนี้ดีกว่าก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ
ครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนถึงทุกคนอ่ะ
ครับมา
เอาเลยครับอาจารย์
เรามาดูกัน ครับมานะครับ
วันนี้ขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะอาจารย์
ก็ขึ้นกันนิดหน่อยพอเป็นน้ำจิ้มอ่ะนะ
เออ
มันก็ต้องขึ้นแหละ
เรา ยังขึ้นน้อย
เรื่องเงินเฟ้อด้วยแต่ว่า
โอเค
องค์ประกอบการขึ้นบ้านเราก็เดี๋ยวนะ มันก็ไม่ได้ขึ้นเหมือนของเขาเพราะว่าองค์ประกอบเรื่องปัญหาจะไม่เหมือนกันแบงก์ชาติจะมองไม่เหมือนกันเพราะปัญหาของพวกค่าเงินไม่เหมือนกันนะครับ
อ่าครับ
มาดูนะครับวันนี้
มาแล้ว
ตลาดวันนี้นะครับมาดูครับก็ลบไป 11.35 จุดด้วยวอลุ่มซื้อขาย 69,000 ล้านนะ
แห้งเลย
ก็วอลุ่ม เทขายก็แดงยักษ์มาต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ก็
ครับ
วอลุ่มก็ไม่ได้เบานะเบากว่าเมื่อวานหน่อยแต่ก็ไม่เบา คือตลาดเนี่ยนะครับเซ็ตเนี่ยออกทรงไม่น่ารักมา2วันนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วต่อด้วยวันนี้แบบน่าเกลียด
<laughs> ตายแล้วกลายเป็นอัปลักษณ์เฉยเลย
นะตอนนี้คือหลุด higher low ชุดใหญ่ของชุดนี้หมดละแนวรับชุดนี้ หลุดแบบนี้ต้องบอกว่าก็สำหรับผู้ที่ถือหุ้นใหญ่หุ้นกลางพวกเซ็ต50เซ็ต100ก็ ต้องดูกันละเอียดเป็นหลายตัวนะครับเพราะมีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่ตลาดหมียันยาวๆได้เลยนะแบบนี้นะครับก็
อืม อืมครับ
เซ็ตก็ยังแนวรับถัดไปของเซ็ตก็นู่นนะครับมองอยู่โซนประมาณสักแถวๆสัก
1,590
1,589 จุดนะส่วนนั้นเดี๋ยวแนวรับแรกใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะผมมอง
995
ประมาณสัก 1,596 เอาอยู่ต้องไปนู่นแถวๆเนี้ย
ครับ
1,589 ตอนนั้น นะครับ ไปดูแนวนั้นพักกันตรงอาจจะพักเพื่อลงต่อแล้วแนวนั้นนะ ถ้าเด้งก็เด้งเพื่อลงต่อนะครับ
<laughs>
โซนนี้ก็ เป็นโซนที่รับไม่ได้แข็งแรงอะไรในอดีตก็มีสิทธิ์ลงต่อได้ครับเซ็ตครับ
อ่าครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันดาวโจนส์นี่ยังลงต่อเนื่องกันตลอดในตอนนี้นะครับก็พอทั่วโลกเขาเทขายกันแบบนี้ก็เงินก็อยู่ในดอนก็แข็งเรื่อยแหละครับ
อ่า <laughs>
มาดูครับหุ้นที่ ดูกันวันนี้มีหวังกันบ้างไหมตัวไหนครับวันนี้
อ่ะ ครับที่ส่งกันเข้ามาครับ S-Tech ครับ
S-Tech นะครับ S-Tech ตัวนี้เคยดูบ้างอย่างเนี้ย
ครับคล้ายครับคาจำไม่ได้อันน่าจะเคยแล้วอาจารย์ถ้ามีชื่อมาอย่างนี้
นะก็
ครับ
อาจจะในอดีตชาตินานแล้วล่ะเคยดูมันก็
<laughs>
จะติดสแกนช่วงประมาณนี้นะ
ครับใช่
มี volume peak ขึ้นมาหน่อยนึงคือ S-Tech เนี่ย ก็คล้ายๆหุ้นหลายตัวที่เราดูคือพักยาวมากพักมานานมากเนี่ยเทรนก็พักจนกระทั่งรักษา
อือฮึ
low ช่วงนี้ได้แล้วมีการกลับตัว ส่วนนี้กลับตัวก็รักษา higher low ไว้ได้อีกนะครับ เมื่อวานนี้ที่ตลาดย่อกันแรงๆเนี่ยเขาก็ย่อไม่หลุด higher low นะเนี่ย higher low อยู่ประมาณนี้ไม่หลุด
อือฮึ หลุด
มาปักแปะทีก็เด้งกลับ
ดูมาให้เสียวไส้นิดนึง
แล้วก็ตอนย่อเนี่ยไม่ได้ volume ก็ไม่ได้แรงนะเมื่อวานนี้เทขายไม่ได้แรง
ใช่เบามาก
แต่วันนี้อยู่ๆโผล่ทีเดียว big white ขึ้นไปชน EMA 200 เลยนะ พร้อมกับ volume ที่ peak มาก ก็ต้องมาดูกันว่าการลากขึ้นรอบนี้นะครับเป็นการแอบลากในจังหวะตลาดถือตัวใหญ่ๆเขาซึมแอบลากขึ้นไปปล่อยของอะไรกันไหม งั้นจังหวะแบบนี้ที่ลากแบบนี้นานๆมันจะโผล่ที่ big white แม้ว่าจะมี volume เยอะ ก็ตามนะก็ต้องบอกว่าไม่แนะนำให้ติดตามเลยนะอย่าพึ่งนะ
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าตามไปนี่ก็ได้เลยครับ คือตามไปหนีน้ำท่วมไปอยู่ดอยนะงานนี้
มาไล่กันตอน4
นะ
โมงด้วยนะตัวเนี้ย
นะวันนี้ดูซิไล่กันต่อยนะ นี่เนี่ยมาไล่ชั่วโมงสุดท้ายเลย
เนี่ยชั่วโมงสุดท้าย
มาพีคชั่วโมงสุดท้ายเลยครับก็ คือเขามาแบบ big white เต็มแท่งมาเกือบเต็มแท่งแบบนี้มาจ่อ EMA 200เนี่ยความเป็นไปได้ก็คือ อาจจะเปิดกระโดดข้ามแล้วข้ามเสร็จวิ่งไปถ้ากระโดดกันไม่ไกลนะครับ day trade พอไหวนะครับแต่ส่วนสายพวก
ครับ
time frame day ขึ้นไปอย่างพวกเราก็ ไม่แนะนำให้ตามรอย่อก่อนดีกว่านะเพราะถ้าตามไปนี่
อืม
stop loss ก็อยู่นี่ครับ
ลึกอยู่ลึกอยู่
ประมาณ 2.06 stop loss ครับ ค่อนข้างลึก stop loss ค่อนข้างลึกนะครับกับตัวนี้ครับ
ครับ
ส่วนแนวต้านถัดไปนะครับตอนนี้เขามาจ่อต้าน EMA แล้วเนี่ย สมมุติเขาอิทธิฤทธิ์แรงนะเขาไปได้ต้านถัดไปที่รอ lower high ก็ประมาณโซนที่ถัดไปประมาณ 2.48 ประมาณนี้ 2.46 8 lower high นี้ก่อนนะ
ครับ
ถ้าผ่านไปได้จะไป test ตรงนั้นกันก่อนสำหรับ STEC ครับก็ โดยสรุปรอย่อกันดีกว่านะมีโอกาสย่อได้เหมือนกันครับตัวนี้
ครับ
ครับ ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับพี่ใหญ่ของเราเลย
ครับ
เดลต้าครับ
เดลต้ามาดูสิครับเดลต้านะครับท่ามกลางตลาดเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบไหนนะครับ เอาเสียก็ยังยืนเขียวได้แล้วก็ยังพยายามจะดันให้ไปอยู่นะสำหรับเดลต้าครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแม้ว่าจะมี divergence แล้วก็ลงมาพักแล้วด้วย ชุดนี้ก็ใกล้ๆจะเคลียร์ divergence ได้แล้วนะ volume ที่พักก็แห้งๆนะ แล้ววันนี้ก็ยังสามารถยืนเป็นเขียวได้นะยังเป็นบวกนะวันนี้นะครับสำหรับเดลต้า ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าลักษณะของเขาก็เป็นทรงที่เริ่มดันขึ้นไปในจังหวะที่ ก็ถือเป็นทรง buy on dip ได้เหมือนกันสำหรับเดลต้าครับ
อืมครับ
คือตลาดลงพี่ก็ไม่สนลงแรงนะตลาดลงค่อนข้างแรง แต่พี่ก็ไม่สนนะเขาก็บวกได้
ไม่สนโลกจริงๆ <chuckles>
ไม่สนไม่สนกลุ่มด้วยนะเพื่อนๆเขาจะฮานะหรือ
อืม
KCE ก็แดงก็หมดนะ
ไปเลยครับวันนี้อื้อฮือ
พี่ เขียวอยู่คนเดียว
บ่นกัน
งั้นถ้าเข้าได้ไหมเข้าใช้ stop loss ตรงนี้เลยครับ581 stop loss ครับถ้าเข้านะครับสำหรับเดลต้าครับ
อ่า
ต้านถัดไปครับต้านถัดไปเนี่ย ต้องบอกว่าต้านใกล้ๆตรงเนี้ยเวลาเขาจะไปเอาไม่อยู่ครับควรจะเป็นต้านโซนนี้
ครับ
ประมาณแถวๆสัก667ประมาณนี้ครับโซนนี้เลยครับไม่ต้องเอายอดนี้เอานี่ก่อนที่เคยปะทะไว้ double ตรงนี้นะครับประมาณ 667ประมาณนี้ครับสำหรับเดลต้าครับ
ครับ
ถามว่าพอไหวไหมก็ไหวยังไหวนะ
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ก็เทรดกันระมัดระวังนะราคาถ้าเอาตามพื้นฐานก็ค่อนข้างแพงอะนะ แต่ว่าโดยเทคนิคยังไปได้อยู่นะยังไปได้นะครับสำหรับเดลต้าครับ
อืม ครับ
ครับตัวต่อมาครับ
Alpha X ครับ
Alpha X เป็นจะไดในวันนี้มาดูกันนะครับ
ดูกัน มา
Alpha X นะครับ
2-3 วันแล้วตัวนี้
คุณเล็กๆเล็กๆคุณเล็กๆก็ต้องบอกว่า ก็สามารถ จากลบก็ยันกลับจนกระทั่งมายืนที่เดิมได้นะในท่ามกลางตลาดลบแรง
ไม่ธรรมดาเนี่ย
คือหุ้นเล็กๆก็ยังมีฤทธิ์แบบนี้ครับที่สำคัญคือทรงของเขาเป็นทรงที่ ไม่พร้อมจะลงยังไม่มี bearish divergence ให้เลยนี่นะ
อือฮึ
เมื่อวานเนี่ยพักตัวด้วย big black ก็จริงนะวันนี้ดึงกลับมาแบบนี้ได้ งั้นจังหวะการดึงกลับแบบนี้ โซนเนี่ยพรุ่งนี้ถ้าเปิดกระโดดกันไม่แรงมากก็เป็นจังหวะ buy on dip นะ ถ้าเปิดแถวใกล้ๆเดิน 1.58 157 1.59 ประมาณนี้พอได้นะยังเป็นทรง buy on dip ยังได้อยู่เพราะว่านี่เป็นการก็ทรงแบบนี้ทรงย่อลงมารับแล้วล่ะนะ
พอได้อยู่ อือฮึ
แต่รับแล้วพอรับเสร็จแล้วจะไปหรือตกใจกลับไปอู่ที่เดิมก็อีกเรื่องนะใช่ไหม
ดูกันดีๆนะครับ <chuckles>
Stop loss อยู่ที่ 1.49 ครับสำหรับ Alpha X นะครับส่วนแนวต้านนะครับก็ใกล้ๆกันนะอยู่แถว
อืม
1.68 ที่เดิมที่เคยชนเอาไว้แล้วก็ร่วงลงมาของเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ครับ
สำหรับ Alpha X ก็ ทรงพอได้นะเขาชุดนี้ก็เป็นเทรนแล้วล่ะเขาออกตัวจะเป็นต้นเทรนถ้าสามารถกลับไปยืนเหนือ EMA 200 ได้นะพรุ่งนี้ถ้าปิดแบบนั้นได้นะครับ
โอ้โหสวยเลย
มีสิทธิ์ไปต่อเลยสวยเลยครับแล้วก็ส่ง Divergence เข้ามาตั้งนานแล้วชุดนี้นะครับสำหรับ Alpha X ครับ
ครับ
ครับ ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ ACE ครับ
ACE ไม่เจอกันนานนะ
ไม่เจอกันมาสักพักนึงแล้วครับตัวนี้
นะครับ คือหลังจากที่พักตัวมายาวนานมาก ACE แล้วก็เริ่มรักษาฐานตรงนี้อยู่นะ จังหวะรักษาฐานตรงนี้ของ ACE มี Divergence นะครับมีส่งสัญญาณ Divergence มาพักใหญ่ๆก่อนจะมี Big White ขึ้นมาพร้อม volume หลังจาก Big White เสร็จ เปิดกระโดดแล้วก็ทิ้ง Big Black ลงมาเลยพร้อม
อือฮึ
volume ด้วยทิ้งให้ตกใจอีกเอามันดิ
<chuckles>
<laughs> แต่การทิ้งมาสังเกตหลังจากนั้น volume ก็แห้งแล้วก็รักษา higher low ได้ไม่ยอมหลุด low นะ ไม่ยอมหลุด low แล้วเมื่อวาน ตลาดแดงพี่เขาก็ไม่แดงด้วยนะ รักษาไว้ได้แล้วเริ่มมี volume peak ขึ้นมาหน่อยนึงวันนี้ volume peak ขึ้นอีกพร้อมกับเป็นแท่งเขียวได้ด้วยยืนปิดบวกทั้งท่ามกลางตลาดแดงก็ต้องบอกว่าน่าจะมีอะไรน่าสนใจ
อ่า
ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะเป็น สามารถเปิดไปต่อได้ในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะสำหรับตัวของ ACE ครับ
ครับ
ACE ถ้าเข้า stop loss วางตรงนี้แหละครับของเนี่ยที่ย่อลงมา 2-3 วันก่อนนะคือ 2.66 นะครับก็เป็น stop loss ของแนวคลื่นนี้ด้วยนะครับที่รักษาฐานไว้แน่นานซึ่งไม่ลึกนะครับไม่ลึก แล้วถ้าทะลุไปได้แนวต้านแรกเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะที่เคยปะทะไว้เนี่ยแล้วไม่ผ่านไว้เนี่ยประมาณ2 จุดตรงเนี้ย88นะครับตรงนี้ 2.88 2.90 แต่โซนเนี้ยนะครับประมาณโซนเนี้ยก็ ถ้า RR ระยะสั้นก็พอไหวนะคุ้มๆกันอยู่แต่ถ้าเกิดจะถือระยะกลางยาวหวังขึ้นไป test lower high สักประมาณ 3.20 อะไรพวกนี้ก็พอได้นะมีโอกาสไปนะเพราะเขามี
ครับ
divergence มารองรับถือกลางก็
อืม
stop loss RR ก็ยังคุ้มนะสำหรับ ACE ครับ
ครับ
ครับตัวต่อมาครับ
มาเปิดบ้าน AF กันดีกว่าอาจารย์
AF วะ
<laughs> ใช่
ตัวนี้ก็ไม่เคยดูใช่ไหมคุณ
ใช่ครับไม่ใช่ Academy Fantasia นะครับตัวนี้
นะครับ นะครับ
<laughs> เออ
AF เนี่ยเขา ทรงเขาเป็น sideway แล้วก็พักลงมาเป็นการพักแบบ ไม่ถึงลึกมากนะ
อืม
แล้วก็รักษาฐานขึ้นมายก higher low รักษาฐานชุดนี้เป็นโซนเก็บของอยู่พักใหญ่ๆ ก่อนจะส่ง big white ขึ้นมา big white ชุดนี้หลังจากนั้นพักแค่3วันแล้วก็ส่ง big white กลับมาใหม่อีกรอบตอนพัก 3วันพักเป็น
อืม
higher low แล้วก็ volume เทขายไม่ค่อยรุนแรงอะไร
แทบไม่มีเลยดีกว่า
สำหรับ AF แทบไม่มีเพราะฉะนั้น ชุดนี้ถ้าเข้าไหวไหมดู stop loss นะครับประมาณ 1.03 1.03 ลึกมากไหมก็
03 ก็
คือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่น้อยนะ
น่ากลัวอยู่ถ้า <laughs> คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเขาจะไปล่ะ lower high ที่ไป test ก่อนใกล้ๆก็ 1.24 ก่อนนะครับ
ครับ
แต่ส่งเข้ามาแบบนี้แนะนำว่า ผมว่ารอย่อสักนิดก่อนนะมีสิทธิ์ย่อนะ
รอ
เราก็ย่อทำฐานใหม่คือมีสิทธิ์เปิดได้2อย่างคือถ้ามาแบบนี้ volume เริ่มมาจะมีเปิดกระโดดได้ แต่เปิดแล้วจะไปไหมถ้าเปิดไม่ไกลเกินไป day trade ก็ว่ากันนะ ส่วนสายจะตาม time frame day นะครับ time frame day ถ้าเกิดเปิดกระโดดไม่ไกลพอไหวไหม ก็พอได้นะ แต่ต้องอาจจะต้องถือระยะกลางระยะยาวกันนะเพราะว่า ส่งก็มีสิทธิ์เป็นต้นเทรนได้มีโอกาสสำหรับตัวนี้ตอนนี้สามารถยืนเหนือ EMA 200 ได้แล้วก็เป็น big white เต็มแท่งแบบนี้รอ volume มา support อีกนิดนึงคือก็เป็นหุ้นเล็กไงเขาจะมาเนี่ย อาศัยจังหวะหุ้นใหญ่เผลอนะเผลอเสร็จบวกนอกเขตสายสิญจน์ได้ด้วยเนี่ยออก
ใช่ <laughs>
พ้น EMA 200 ไปเลยตอนนี้นะอาศัยเผลอปั๊บเผลอมาเลยเว้ย งั้น stop loss ก็อย่างที่บอกนะครับ stop loss อยู่เนี่ยแถว 1.03 นะครับ lower high ที่ไป test นะครับก็ประมาณใกล้ๆก่อนนะแถว 1.24 แล้วก็ไปโซนสัก1 จุดเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ย1จุดแล้วเนี่ย 1.30 นะครับ
1.3 ครับ
1.30 ใกล้ๆกันตรงนี้ก่อนสำหรับ AF ก็ถ้าเป็นผมรอย่อตัวนี้ครับ AF ครับ
อืมครับ
ครับ
อ่ะ
ตัวต่อมาครับ
ตัวสุดท้ายครับ SALEE ครับ
เพิ่งดูกันไหมตัวนี้ใช่ไหม
เพิ่งดูกันใช่ครับเพิ่งดูกันไม่กี่วันนะ
ดูที่SALEE เราเป็นยังไงนะ SALEE ต้องบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าเราดูเมื่อวันนี้แท่งเขียวแท่งนี้ที่เราดูใช่ปะ วิกไว้ทางนี้จากนั้น
ใช่ครับ
เมื่อวานเขาก็พักตัวลงมาแบบมี volume ใช้ได้นะ volume ขายใช้ได้ใช้ขายได้น่าตกใจแต่ว่าพอลงใกล้ๆ stop loss เขาก็ดึงกลับ เห็นไหม เขาดึงกลับทันที
ครับ
แล้ววันนี้ เปิดเสร็จก็เปิดที่ราคาของเมื่อวานแหละมีทิ้งไส้ลงไปปะทะ EMA นิดนึงแล้วก็ดีดกลับมาเป็นบวกสวนตลาดได้ตามสไตล์หุ้นเล็กที่รอจังหวะอยู่พอดีนะครับ
ครับ
แต่ของเขาเคยบอกว่า ตอนนี้ถ้าเขาผ่านไอ้เนี่ยแนวต้านของเขาไปได้เนี่ย เขามักจะตกใจแล้วกลับมา
<chuckles> ทุกทีอะ
ใช่ไหม
<laughs> ทุกทีอะ <laughs>
เห็นไหม ออกนอกเขตไม่ได้อะออกนอกเขตไม่คุ้นกลับเนี่ยหลายรอบเห็นไหมเนี่ย
อืม เนี่ย
สไตล์เขาอะเนี่ย
ใช่
ขึ้นปั๊บลงเนี่ยผ่านตรงนี้ไม่ได้ผ่านแล้วตกใจ
คือปรับลงคือปรับลง
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้าเปิดกระโดดกันไกลๆต้องบอกแนะนำพวกเราชาว Satang Plan ทุกคนนะ FC ทั้งหลายนะแนะนำเพื่อนๆว่าอย่าเพิ่งตามนะถ้าเขาเปิดกระโดดไกลๆเพราะว่า
ใจเย็นๆนะครับนั่งทับมือ
ต้องรอเขาเปลี่ยนนิสัยก่อนนะ
<chuckles> นั่งทับมือไว้ <chuckles>
ใจเย็นนั่งดูก่อน แต่ถ้าเขาเปิดเนี่ยเปิดโซนเนี่ย 1.23 แล้วลงมาย่อ 1.02 อะไรนิดหน่อยตรงนี้นะ โอเคตรงนั้นก็ลองเสี่ยงกันได้นะเพราะว่า stop loss ตอนนี้
ครับ
อยู่ที่เดิมอยู่นะ stop loss เนี่ยที่เขากลับตัวใช้ stop loss ตรงนี้ก่อนนั่นคือ 1.16 ก่อนนะครับก็
อือฮึ
ถามมาลึกไหมก็ ไม่ถึงลึกมาก stop loss ไม่ถึงลึกมากนะพอได้
ครับ
สำหรับSALEE ถ้าเปิดไม่ไกลมากนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านแล้วเนี่ยที่ไปทำไว้เนี่ยไปทำเรื่องไว้เนี่ย วันซื้อนี่เลยนะ เอาไส้เนี่ยแนวต้านเนี่ยประมาณ 1.28 ประมาณนี้ครับ
อือฮึ
ที่ก่อเหตุเอาไว้เมื่อวานนี่แหละครับ ต่อไปใกล้ๆแนวต้านแถวนั้นถ้าสมมุติเราเข้าจังหวะไหนก็ตามพอถึงแนวต้านประมาณนี้นะครับดู bid offer นะครับว่าจะไปต่อได้ไหม สำหรับใครที่ไม่รู้ดู bid offer กันยังไงก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยที่เราทำเรื่อง bid offer นะครับ
ใช่ครับมีทำไว้ให้แล้วนะครับก็ไปย้อนดูกันได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น คลิปย้อนหลังเป็นตัว i ไว้ให้ข้างบนนะครับก็กดดูได้เลยครับ
นะครับไปดูประกอบนะมันจะไปไหมไปถึงจุดนั้นมันจะไปหรือมันจะตันมันจะหยุดมันจะทำนิสัยเดิมขึ้นไปเสร็จแล้วก็ทิ้งตัวลงอีกอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเขา
ครับ
นิสัยเขาบ่อยและเขาทำแบบนี้บ่อยนะใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> สำหรับSALEEครับนะครับอ่ะมีไหมครับ
หมดแล้วครับ
ครับมีเม้นต์มีอะไรจากใครไหม
มีคุณเกษมกับคุณนุจรีครับคุณนุจรีขอบคุณเหมือนเดิมครับคุณเกษมบอกว่ามีอารมณ์ขันดีครับ
ครับ อ๋อขอบคุณครับช่วงนี้ก็
<chuckles>
คุณเกษมขันแบบคืนๆนะ
<laughs>
ทำไงได้ล่ะฮะทำอะไรกับหัวเราะก็ไปก่อนตอนนี้นะ ตลาดเป็นอย่างนี้
<laughs> หัวเราะแห้งๆ
ก็ขอบคุณคุณวิจารีครับที่ติดตามเป็นกำลังใจกันตลอดมานะขอบคุณทุกท่านนะครับส่วนใครที่อยากให้เราช่วยดูว่าหุ้นตัวไหนสนใจว่าจะเอาไงกับมันดีสถานการณ์ตอนนี้นะ
<laughs> ครับ ครับก็คอมเมนต์
จะคัดดีถือดีนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเราจะตอบให้ในคลิปถัดไปทันทีครับ
อืม ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันมาอย่าลืมนะครับ ขอแค่ไลค์ Subscribe กดแชร์ให้นะครับ
ใช่แค่นี้เอง
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ